ล่าสุดเป็นจังใดหลังจากที่ FC แฟนคลับเข้าไปเบิ่งแล้วพี่น้องสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเว้าออกมาเป็นเสียงเดียวกันสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ครับ อืม
คือได้เล่นน้อยแท้บทคือน้อยแท้พ่อใหญ่คำผาน
อืม
เมื่อวานนี้เฮาเข้าไปเบิ่งแล้วแม่นบ่รอบ 13:20 น.ที่โรบินสัน101ออกมา
ครับ
FC แฟนคลับก็เว้าคือกันพ่อใหญ่ผาน
ครับ
FC แฟนคลับทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็เว้าคือกันเสียดายอยู่อย่างเดียว
อืม
เสียดายว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือได้เล่นน้อยแท้บทคือน้อยแท้จังซี่แหม
บทน้อย
บทน้อยแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าบทน้อยแต่เด่นนะแม่นบ่สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม ครับ อืม
ล่าสุดพี่น้องหมอลำสตอรี่ออกมาเขียนข่าวนี่ล่ะเกี่ยวกับประเด็นนี่ล่ะบทน้อยแต่ทรงพลังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าสั่นพยาพาน
ครับ
หมอลำสตอรี่ได้ออกมาเขียนข่าวว่าจังสี่พี่น้องบทน้อยแต่ทรงพลังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสะกดใจผู้ชมในภาพยนตร์คายอ้อกับฉากเพลงเพชรชาวดินสุดตราตรึงแม้ว่าสิได้รับบทเพียงบ่กี่ฉากในภาพยนตร์คายอ้อแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็สามารถทิ้งความประทับใจให้ผู้ชมอย่างล้นหลามด้วยฝีมือการแสดงที่เกินความคาดหมายถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้งและจริงใจโดยเฉพาะในช่วงไฮไลท์ของภาพยนตร์กับฉากขับร้องบทเพลงเพชรชาวดินอันนี้ตอนจบเป็นบ่ไพพาน
ครับ
ตอนหนังจบเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไปเทิงเวทีกับพ่อเพิ่นติพ่อเพิ่นก็หน้ายิ้มยิ้มให้พาน
อืม อืม
หน้าตาอิ่มเอิบยิ้มด้วยความสุขตอนจบของเรื่องนี้ว่าซั่นเถาะ
จับมือกันออกมา
นี่ล่ะฉากนี่ล่ะเป็นอีกหนึ่งฉากที่ข่อยน้ำตาไหลพยคำผาน
อืม อืม
เป็นอีกหนึ่งฉากคือว่าความรู้สึกมันจังไดล่ะมันเต็มมันตื่นตันจังสิแหม
อืม
มันตื่นตันคือว่าเห็นหน้าของผู้เพิ่นสร้างเนาะคือจังบอสโจกับน้องอิงจังสิมีความสุขจังสิแหม
อืม ครับ
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอแหม
อืม
อ่ะเป็นจังใด
หลายๆคนก็เว้าเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าจังใด
มื้อวานนี้
ว่าจังใดแน่ไผพาน
ประทับใจฉากนี้ล่ะ
ประทับใจฉากนี้
ฉากเพชรชาวดินนี่ล่ะ
อืม
หลายๆคนน้ำตาไหลพี่น้องเมื่อ
อืม
ลูกสาวออกมาร้องเพลงผู้เป็นพ่อประคองออกมา
อืม
มีการจับมือกันจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เสียง
อืม เป็นจังได
สาดพุ่ง
เสียงสาดพุ่งแต่ว่าหลายๆคนว่าจังซี่เพคำผานมันบ่สุดมันบ่สุดจังซี่แหมร้องเพลงแล้วคือบ่แถมอีกจักหน่อยแหน่เติมไปอีกจักหน่อยแหม
อืม อืม อืม
เช้าวันใหม่เป็นจังไดล่ะไลฟ์สไตล์ของอุ๋งอิ๋งอีกเสริมอีกเข้ามาอีกจักหน่อยแหน่ได้บ่จังซี่แหม
ครับหรือว่าเอาช่วงที่ว่ากันว่าไปงานน่ะแหม
อา
ไปงานคนเบิ่งหลายๆวันเถาะ
อืม
ด้านหน้าเวทีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาขับร้องเพลงจังซี่หลายๆคนว่าอยากให้มีอีกฉากหนึ่งจังซี่นะ
แต่ว่าส่วนมากแล้วไผคำผานหนังเพิ่นก็สิประมาณนี้ล่ะคือว่าคิดต่อเอาเองสิแหม
อืม 96 นาที
หลังจากนั้นคิดต่อเอาเองสิแหมอ้าวแต่ว่าเรียกว่าหลายๆคนบอกว่าฉากน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบทอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจังได้ก็เด่นคือเก่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือจังพอการใช้เพิ่นว่าพอมักฉากนั้น
อืม อืม อืม
ฉากที่อันเล่นผีถ้วยแก้วแหมเล่นผีถ้วยแก้วแหมพากันถามแหม
อืม อือๆๆ
ผีคายอ้อแม่นบ่จังซี่แหม
อือๆๆ
เอาเดี๋ยวบ่เว้าหลายเพราะว่าบางคนเพิ่นบ่ทันได้ไปเบิ่งพยาพาน
ครับ
ต้องไปดูด้วยตัวเองว่าซั่นเถาะ
ผู้ใดอยู่ร้อยเอ็ดมื้อนี้เป็นจั่งใดแหน่บอกพี่บอกน้องแหน่
บอกเลยว่ามื้อนี้พยาผาน
เออ
ร้อยเอ็ดร้อนมาก แดดเปรี้ยงเลยพ่อใหญ่คำผานมื้อนี้
ห่วยบ่แม่นหมายถึงหนังคายอ้อนั่นแหม
อ๋อหมายถึงหนังคายอ้อเอาจักแล้ว
เออเอาจักหน่อย
ทางถามว่าร้อยเอ็ดเป็นจังใดมื้อนี้เนาะ
เออ คือว่ามีรอบเหมาสันดอก
รอบเหมาสองรอบพี่น้องรอบเหมาสองรอบเรียกว่าบรรยากาศที่โรบินสันร้อยเอ็ดวันนี้สุดคึกคักบ่แพ้มื้อวานมื้อวานว่าคึกคักแล้วพี่ซองดูฮีไปเพิ่มสีสันไปเหมาโรงหนังให้
อืม อืม
FC แฟนคลับ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดบ่แม่นเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดให้ผ่าน
อืม
จังหวัดใกล้เคียงจังสิแม่มาฮอดสกลอีหยังก่อนสกลก็มาพะยผานมื้อวาน
อืม มาใส่
มานี่ล่ะว่า
มาร้อยเอ็ดเนี่ย
สารคามก็มีว่าปีก็มาพะยผานมื้อวานนี่อ่อนซ่อน
สะพอคนละเอ็ดสะเทียกับบ่ได้นำเขา
คนร้อยเอ็ดสะแท้ก็เลยบ่ได้แม่นบ่
<laughs> ใจเย็นนั่นแหล้ว
มื้อวานว่าคึกคักแล้วมื้อนี้บ่แพ้มื้อวานหรือจะมากกว่าเมื่อวานด้วยซ้ำพะยคำผาน
อืม ครับ
แจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ดล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวมื้อนี้เหมาสองรอบพี่น้อง
อืม
รอบหนึ่งก็คือน้องฮักแพงวรัญญาพรศิลปินของสาวน้อยลำเพิ่นโชว์นี่ล่ะเหมาให้อีพ่ออีแม่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล่ะได้เข้าไปเบิ่งหนังคายอ้อ
อืม
เมื่อวานนี่ก็เห็นฉากของน้องอยู่เด้สำหรับน้องฮักแพงวรัญญาพรเล่นผีถ้วยแก้วกับพี่อุ๋งอิงแม่นบ่
ครับ อืม
กำลังน่ารักไว้ไล่เลี่ยกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกรอบนึงเป็นคุณหมอไม้ติเพิ่นว่า
ครับ
คุณหมอไม้เป็นคนเหมาน้องโซเฟียเป็นคนแจกตั๋วหนังให้กับอีพ่ออีแม่บ้านเฮา
มาอีกมื้อนี้น้องโซเฟีย
มาอีกมื้อนี้มื้อวานก็มา
เมื่อวาน มารอบ 11 โมง
เป็นตาหักคักทึ่งน้องฮักแพงแล้วก็น้องโซเฟียน้องโซเฟียนี่มาตั้งแต่โรบินสันบ่ทันได้เปิดห้างบ่ทันได้เปิดมารอเลยว่าซั่นเถาะ
ครับ อืม
แล้วมื้อนี้เห็นคุณแม่เพิ่นว่าสอบแล้วแล้วก็คือนี่เลยเลิกไปหับจากโรงเรียนก็คือมาโรบินสันต่อเลยมาแจกตั๋วให้กับอีพ่ออีแม่
อืม อืม
แล้วน้องฮักแพงวรัญญาพรนี่เมื่อวานนี่โอ้ไปหลายคนมากหน้าหลายตาไปทั้งครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นการอุดหนุนให้กำลังใจผู้เป็นพ่อแม่นบ่ล่ะ
อืมเป็นการโปรโมทหนังไปในโต
เป็นการโปรโมทหนังไปในตัวแล้วมื้อนี้ไปอีกแล้วน้องฮักแพงวรัญญาพรเหมาโรงหนังอีกหนึ่งรอบที่โรบินสันร้อยเอ็ดพยพาน
สิเห็นได้ว่าศิลปินของบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยเปลี่ยนเพลงราคาสาวน้อยลำเพิ่นโชว์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ผู้ใดอยู่จังหวัดใดจังสิกะ ไปโปรโมทหรือว่าไปเหมารอบหนัง คายอ้อพี่น้อง การที่ไปสิว่าจังไดล่ะ ไปด้านหน้าโรงหนังจังซี่แหมหรือว่าเหมารอบก็ตามพี่น้อง
อืม
ถือว่าเป็นการโปรโมทหนังเด้เพราะว่า FC แฟนคลับก็ฮู้จัก ทุกคนนั่นล่ะศิลปินแม่นบ่ล่ะ
อืม
แล้วฉากในหนังคายอ้อพี่น้อง หลายๆคนมักบ่คือกัน
อืม
คือจังน้องผู้หญิงเรามักตอนไหนฮู้บ่
มักตอนไหน
เรามักตอนไอ้เดียว
อืม
พี่เดียวโดดขึ้นไปทั้งสางห้าง แล้วก็เว้าประโยคนึงเขาเจ้าจำได้
ว่า
สวัสดีเบบี
อ๋อ
น้องบอกว่าน้องมักตอนนี้
อ๋อ สวัสดีเบบี
จำได้ปะ
โอ้โห
สวัสดีเบบีนั่นนะที่เราท้าทายคายอ้อนั่นนะ
อ๋อ อ๋อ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 ข่อยก็ลุ้นอยู่ว่าสิมีอิหยังขึ้นมาจากสางห่างอยู่จนแล้วจนรอดตอนนั้นก็บ่มีอิหยังแม่นบ่จนว่าเพิ่นพากัน
อืม อืม
หนีกลับจังค่อยๆเห็นมือเว้ยขนลุกพะยพาน
อืม สร้างห้างอันนี้เป็นตาย้าน
ฮะ
บ่คือสร้างห้างแถวบ้านเฮา
เป็นจั่งใดสางห่างแถวบ้านเฮาเป็นจั่งใด
โอ้ เป็นตาซอง
เป็นตาซองแนวใดพะยพาน
อืม กบหน่อยกับเขียดหน่อยหลายหลายอยู่นี่ ตกสร้างห้างเอ้าเจ้ามักตอนไหนคันแอดมินหน่อย
ข่อยมักตอนใดติ
อืม
ข่อยมักตอน สั่นข่อยมักเนาะ
อืม
ข่อยก็มักหลายตอนอยู่พะยผาน
เอาตอนเด็ดๆเลย
เอาตอนเด็ดๆเลยติ เว้าได้อยู่บ่
เว้าได้
เว้ยเดี๋ยวสิว่าข่อยลามกอีกล่ะ
อย่าบอกนะว่ามักตอนอีแหววนั่นน่ะ
ข่อยว่าเราเล่นดีข่อยว่าเราเล่นดีนางเอกออมแอมเราเล่นดีคือว่าเปลี่ยนลุคจากนางเอกแบบสวยหวานจังสิแหม
เออเออ
ฉีกไปอีกบทหนึ่งแล้วไม่น่าเชื่อสำหรับ นางเอกออมแอมอีแหววอีแหววพี่น้องเป็นเรื่องแรกของเพิ่นแม่นบ่พะยผาน
อืม อืม
ป้าจังไดจังโอ้
บอกตอนใดข่อยอยากรู้จักว่าจะมักตอนใดเลยนะ
ฮะ เอาตอนใดก็อยู่ในใจข่อยนี่ล่ะพะยผาน
บ่
ตอนใดก็เก็บไว้ในใจแต่ว่าอีกหนึ่งฉากที่ประทับใจเนาะ
อืม
ก็คือตอนนี้ล่ะตอนจบนี่ล่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นไปร้องเพลงเทิงเวทีนี่ล่ะแล้วก็คือจังเบิ่งสายตาของ พี่เกดบ่แม่นบ่พี่เกดที่เพิ่นเลี้ยวขึ้นไปซองเบิ่งเพิ่นเลี้ยวขึ้นเบิ่งเทิงเวทีแหม
อืม อืมอืม
ขึ้นไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจแหมคือจังสายตาเพิ่นคือจังแบบจังใดล่ะคือจังอ่อนซ้อนจังซี่แหมพะยผาน
ครับ
สมัยเจ้าของบ่พลิกค่ายออกก็คือเจ้าของก็อาจสิเด่นสิดังสิดีคือจังน้องอุ๋งอิ๋งประมาณนี้คืออันนี้คือความคิดของข่อยนะ
อืม อืม
อ่ะ ต้องไปเบิ่งพี่น้องต้องไปเบิ่งถ้าฟังเฮาเว้าจังซี่คือว่ามัน บ่ถึงดอกแม่นบ่ต้องไปเบิ่งเพราะตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ถ้าโชคดีก็คือ ฟุกพยผาน
อืม
ได้ตั๋วฟรีพอตอนนี้คนเหมาหลายคือจังน้องมานะเพชรบ้านแพงนี่ก็ไป
อืม
เหมาเด้มื้อนี้อยู่ที่สกลนคร
ไม่เจอสักคน
แม่นบ่
อืม
อ่ะ
แล้วก็มีทางโคราชพี่น้องเมเจอร์โคราชมานี่น้องอุ้งอิงพร้อมบอสโจพี่การทัศนะ
อืม
ลากะ พี่อ๋อมแอม ละไมเสียงทองพร้อมทั้งนี้เลยพระเอก
อืม ผู้ใดล่ะ
ฮะ
พี่นิก
เน็กนฤพล
พี่นิกนฤพล
แม่นมื้อนี้ไป โปรโมทหนังค่ายอ้อที่เมเจอร์โคราชพี่น้อง
ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็สิสงสัยเด้สรุปว่าเป็นผู้ใดเป็นพระเอกแท้พี่นิกหรือว่าพี่การหรือว่าตูมตามจังซี่แหมต้องไปเบิ่งเองพี่น้องอ่ะ
อืม อืม อืม
จังซั่นเนาะพะยผานเนาะเว้าหลายยายห่าง
เด่น แม่นเด่นเด่น
พอแล้วล่ะพะยผานอ่ะ
เด่นนี่เลยบ่ให้ค่อยได้เว้าแน่
บ่พอแล้วพอละนิมนต์นิมนต์ลงเอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับให้ค่อยเว้าเรื่องไอเดียวเนี่ยข้อยอยากเว้าเรื่องไอเดียว อยากเป็นไอเดียว
เอา